โอ้ อะไรกันเนี่ย อือหือ ตามชมเลยครับ
สาวๆซิตี้ครับ ring girl
ผม คนทำอ้อยร้อยเรื่องวันนี้พาท่านมาชม
เกาหลีเขานี่
มวยอีกไฟต์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโอ้ โอ้นี่เป็น เอฟ ซี ที่ เรียกได้ว่าคลั่งไคล้บัวขาวมากนะครับ โอ้โห ขึ้นมานี่แรปกันใหญ่เลยครับ โอ้ นี่ครับบัวขาวครับ โอ้โห ไม่รอช้าครับ ใส่สเต็ปเลย อือหือ และในในที่สุดนางก็ลงจากเวทีไป
แกบอกว่า
พาท่านมาชมมวยอีกไฟต์หนึ่งครับ เมื่อกี้ก็เป็นไฮไลท์ครับเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับบัวขาว ปอประมุขครับ โอ้โห ซึ่ง นะครับไฟต์กัดชกครั้งนี้ก็ต้องย้อนหลังไป ยี่สิบ ปีที่แล้วเลยนะครับเนี่ย อือ เป็นการชกวันที่สองกันยาแต่ว่าโอ้โห นี่เป็น ครั้งแรกนะของบัวขาวที่เดินทางมาชกต่างประเทศนะครับ วันนี้บัวขาวเดินทางมาชกที่ประเทศเกาหลีใต้นะ หรือจะเป็นเซาท์เกาหลี สมบัติบัญชาเมฆนะบัวขาวปอประมุขหรือบัวขาวบัญชาเมฆปัจจุบันนะคนเดียวกันนะครับสุรินทร์ อำเภอสำโรงทาบ นะครับ มีพี่น้องสองคนครับอืมต้องมีพี่สาวคนหนึ่ง ปัจจุบันก็อาชีพเยอะเหลือเกินครับแต่ก็รับราชการทหารนะครับอาชีพปัจจุบัน ส่วนนักชกของบัวขาววันนี้ครับนี่มาจากประเทศอังกฤษครับอังกฤษ กิลมันดอ กิลมันดอนะครับสำหรับการชกในไฟนี้ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่บัวขาวนะ บัวขาวใน ยี่สิบเอ็ด ปีครับโอ้โหเรียกว่าเนื้อตัวนี่ฟิตเปรี้ยครับดูสีหน้าสีตาบัวขาวก็รู้เลยว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจขนาดไหน โอ้โหนี่ย้อนหลังไป สิบเก้า ปีที่แล้วครับก็ถือว่าหามาให้ชมยากนะครับนี่สำหรับว่าคลิปเก่าๆบัวขาว นี่ครับดูสีหน้าสีตาบัวขาวครับโอ้โหนี่ความมุ่งมั่นตั้งใจก็โอ้โหเต็มเปรี้ยนะ นักชกอังกฤษก็ไม่ธรรมดาครับวันนี้ถูกวางตัวมาให้เจอกับบัวขาวครับวันนี้บัวขาวก็ถูกวางตัว ว่าจะมาได้แจ้งเกิดไหมครับนี่เป็นศึกโคม่านะ C O M A นะนี่โคม่าหรือโคม่านะก็ถ้าโคม่าก็เหมือนกับอาการหนักแล้วครับเพื่อนนะผมอ่านเป็นโคม่าแล้วกัน รายการนี้นี่เป็นรายการพิเศษนะครับจัดที่ประเทศเกาหลีใต้ครับโอ้อืม ยกที่หนึ่งครับก็ยังธรรมดาธรรมดา อาวุธก็ยังไม่ออกกันเท่าไรครับนี่ยังจดจดจ้องจ้องครับนี่บัวขาวฟาดไปที่พับใน ดังเปี้ยทีเดียวครับโอ้โหนี่ติมันดอกก็มีสวนด้วยแข้งซ้ายครับบัวขาวมีขวามีซ้าย โอ้โหนี่สีหน้าสีตาครับโอ้โหนี่เตะขวาวืดครับลูกนี้อือหือ ถ้าโดนขึ้นมาแล้วก็โอ้โห นักชกอังกฤษรายนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับบัวขาวฟาดนะครับล้มแมะไปทีนึงครับอือหือ บัวขาวเตะขวาทีนึงครับชายโครงล้วนๆเลยโอ้โห ดูจังหวะการเตะของบัวขาวนะครับนี่มีการบิดสะโพกนะครับเพื่อว่าให้ นะครับแรงปะทะนะครับสะโพกนี่ถูกบิดออกไปจากต้นขานะครับทำให้มีพลังนะหรือว่าให้ลูกเตะนี่มันมีน้ำหนักที่ หนักเลยครับทำให้คู่ต่อสู้นี่เจ็บหรือว่าช้ำหรือว่าระบมได้นะครับที่ถ้าถูกเตะบ่อยๆนะ สังเกตดูมวยฝรั่งครับนี่การเตะจะไม่เข้าใจวิธีการเตะนะครับนี่เห็นไหม ดูบัวขาวเตะครับเนี่ยโหบิดไปทั้งสะโพกนะลูกนี้ก็ล้มไปนะฮะยกนี้เนี่ยล้มไปสองสามครั้งแล้วครับนี่ติมังดอ เอาหมดยกที่หนึ่งว่ากันไป ยกที่หนึ่งก็ดูสีหน้าสีตาบัวขาวครับวันนี้นี่ แทนที่จะตื่นเต้นนะครับแต่ก็โอ้โหนี่นะน้องมาอีกแล้วนะจ๊ะ เรียกได้ว่านะครับเป็นไฮไลท์ของงานแล้วครับ นี่ครับ มาแล้ว โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มา โอ้โหนี่เกาะติดชิดบัวขาวครับโอ้โหมาถึงเต้นเลยน้องไม่สนใจครับบัวขาวก็ไม่สนใจเหมือนกันครับ ขอปล่อยสเต็ปสักหน่อยครับ บัวขาวบอกว่าอือ ใจเย็นๆใจเย็นๆครับต่อยมวยเสร็จก่อนนี่ พี่เลี้ยงให้ยาดมไปดมนะครับบอกโอ้ยเจอสาวเกาหลีไม่ได้ดมยาไปก่อนเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรง นี่ครับโฉมหน้านักชกจากอังกฤษนะครับโอ้โห บัวขาวครับเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนี่ดูเนื้อตัวครับอือหือโหนี่ยังติดเต้นอีกนะโอ้โห อือหือ อ่ะยกที่สอง เริ่มขึ้นแล้วครับยกที่สอง ว่ายังไงเตะขวาเข้าให้ ยกที่สองบัวขาวเริ่ม โอ้โหนี่เตะมังดอนี่ ต่อยท้องครับเต็มปัดซ้ายเลยต่อยท้องครับบัวขาวโตแล้ว โอ้โหนี่เตะซ้ายครับบัวขาว ติดบัง นี่นักชกชาวอังกฤษนะครับนี่มีการวนถอยนะดูสเต็ป การเข้าออกก็ ถือว่าไม่ธรรมดาครับบัวขาวนี่มีโยกหลอกครับเตะขวาบนเตะขวาล่างครับ นักชกอังกฤษไม่รีรอครับมาแบบไหนผมให้แบบนั้นคืนครับโอ้ ว่ายังไงว่ายังไงบัวขาวแข้งซ้ายเบาๆครับลูกนี้ โอ้โหนี่นักชกอังกฤษครับนี่ต่อยขวาต่อยซ้ายครับวืดครับ เตะซ้ายครับบัวขาวโอ้โหที่ขึ้นก้านคอครับอือ ขึ้นก้านคอลูกนี้ครับโอ้โหเกือบไปแล้วอือตีมังดอนี่เกือบไปแล้ว โอ้เดินเข้าไปศอกครับบัวขาวเตะซ้ายครับ กติกาครั้งนี้ก็เป็นกติกานะฮะกึ่งคิกบ็อกซิ่งนะครับ เรียกได้ว่าห้ามจับคอตีเข่าครับแต่ว่าตีเข่าก็ห้ามเกินสามครั้งนะว่าอย่างนั้น โอ้โหนี่ศอกก็ใช้ได้นะครับเห็นบัวขาวสับศอกไปหนึ่งครั้งนะครับ โอ้โหนี่นักชกครับโอ้โหหันหลังให้ครับเตะซ้ายเตะขวาลงนี้ครับอือ บัวขาวเรียกได้ว่าเบรกไม่ทันยังไม่อยู่แล้วครับโอ้โหนี่คอแทบหลุดนะครับต่อยซ้ายไปที่หน้าท้องครับนี่เตะซ้ายบัวขาว อาวุธเริ่มมาแล้วครับนี่ต่อยซ้ายหนักๆครับนี่เสียบเข่าขวาครับโอ้โหนี่ต่อยซ้ายครับว่ายังไง ไหวหรือเปล่าครับนักชกจากอังกฤษไหวหรือเปล่าครับนี่ต่อยซ้ายกันหนึ่งครับต่อยขวาครับบัวขาวต่อยขวาโอ้โห เต็มเต็มนะครับนี่สามดอกเมื่อกี้เต็มเต็มนะครับ อือยังไม่เถียงครับตีมังดอยิ้มเถียงครับโอ้โหนี่วิ่งมาสอกบัวขาวครับโอ้โห นึกว่าพี่แกจะร่วงพี่แกจะหลับครับโอ้โหนี่วิ่งปลอมาสับศอกใส่หน้าบัวขาวครับโอ้โห อย่ากระตุกหนวดเสือนะอือ บัวขาวไว้ไงครับ บัวขาวไงครับนี่โอ้โหนี่เป็นการต่อยซี่โครงครับให้เจ็บนะครับแล้วก็พลิกเหลี่ยมครับอือ แทบตกเวทีแทบตกเวทีครับกรรมการต้องดึงออกมาครับ สถานการณ์ก็ถือว่ายังห้าสิบห้าสิบนะครับยังไม่มีใครได้เปรียบเท่าไรครับอื โอ้ติมังโดยวันนี้นี่ถือว่าได้ใหญ่นะได้ใหญ่นิดๆนะครับอืเสียบเข่าซ้ายทีนึงครับ ดูวงในเป็นยังไงครับบัวขาวก็ เป็นการเข่าเพื่อให้คู่ต่อสู้เข่ายากนะครับก็เป็นการเข่าหน้าขาครับโอ้โหนี่เจ็บปวดเหมือนกันนะครับ จิกไปที่เดิมครับย้ำไปที่เดิมครับระบมได้ครับตัวนี้นี่ต่อยเต็มท้องครับอื แล้วก็พาไปเทลงแบบเบาๆครับโอ้โหหมดยกที่สองครับโอ้โหนี่ศึกโคมานะ รายการนี้จัดขึ้นที่ประเทศเซาท์โคเรียนะครับเกาหลีใต้ครับชิงเงินรางวัลสามล้านบาทนะครับ โอ้โหนี่ดูภาพช้าครับโอ้โหมีหนึ่งสองสามครับเตะขวาครับนี่โอ้โหหันหลังให้ครับโดนทำโทษครับอื โอ้โหโดนทำโทษครับฝรั่งครับเตะโอ้โหลูกนี้ครับโอ้โห โดนบางครับโอ้โหนี่ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหน้องขึ้นมาอีกแล้วอื น้องขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้โหนี่ยั่วสวาดเหลือเกิน โอ้โหนี่มีหลอกครับมีหลอกครับ ยกที่สามครับ เป็นการชกนะฮะยกสุดท้ายนะครับว่ายกนี้ต้องมีอาวุธอะไรก็จัดมาให้หมดครับมีอะไรก็ ปล่อยมาให้หมดครับ ยืนซัดกันอยู่ที่โอ้โหนี่วิ่งมาฟันศอกเลยครับนี่โหติมังดอ บัวขาวถีบลูกนี้ครับเสียหลักสีเหลี่ยมไปโอ้โหนี่ต่อยซ้ายเตะเข้าไปที่หัวอีกแล้วครับ เล่นของสูงครับพี่บัว โดนไปนะฮะสองดอแล้วครับ บัวขาวต่อยซ้ายโอ้โหนี่ศอกขวาครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้นี่หักเหลี่ยมลงมาแล้วก็เสียบเข่าซ้ายตามครับ สวยงามหยดย้อยเลยครับบัวขาวนี่ต่อยซ้ายเตะขวาเตะขวาครับ โอ้โหนี่เกมีอาวุธสวนก็คือลูกศอกครับติมังดอ บัวขาวไม่สนใจครับโอ้โหนี่ยกที่สามมันยกสุดท้ายครับมีอาวุธต้องปล่อยโอ้โหนี่ นักชกจากอังกฤษก็เนี่ยครับคอยดักเข่าศอกครับดักเข่าดักศอกครับแต่ว่าลูกนี้ครับ อือหือ จะไหวหรือเปล่าครับนักชกจากอังกฤษจะไหวหรือเปล่าครับโอ้โหบัวขาวว่ายังไงโอ้โหนี่ศอกซ้ายเต็มเต็มครับโอ้โหเรียบร้อยครับอือหือ ไปไม่ลามมาไม่ไหวครับโอ้โหลูกนี้ครับ กึ่งหมัดกึ่งศอกครับอือหือ นี่ครับชมหน้าของบัวขาว ป.ประมุขนะครับโอ้โหอายุยี่สิบเอ็ดปีครับก็ต้องย้อนเวลาไปยี่สิบปีที่แล้วครับถือว่าอือหือนี่ครับ ศอกโชว์ลูกนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหเต็มปลายคางฮะเต็มจงอยคางนะครับลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหได้รับชัยชนะไปนะครับนี่ รับเงินรางวัลสามล้านมาครับสำหรับบัวขาว ป.ประมุขครับนี่ลูกศอกที่โอ้โหอันตรายเหลือเกิน นะครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตัวนี้ครับขอบคุณที่กดไลค์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ